อไว้อาลัยให้กับทุกชีวิต ที่ต้องสูญเสียไปในวิกฤตครั้งนี้ ชาติหน้ามีจริงฉันใดค่ะ ขอให้ท่านอย่าได้มาเกิดในยุคที่มีการทำรัฐประหาร อย่าได้มาเกิดในยุคที่มีผู้นำชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าได้มาเกิดในยุคของผู้นำที่ขาดความรับผิดชอบ อย่าได้มาเกิดในยุคผู้นำที่โอหังคลั่งอำนาจไม่เห็นหัวประชาชน อย่าได้มาเกิดในยุคที่ผู้นำค้าความตายหากินบนซากศพและคราบน้ำตาของประชาชน และที่สำคัญค่ะ อย่าได้มาเกิดในยุคที่ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด
ต้องบอกพี่น้องประชาชน <coughs> ความหวังพังแล้ว พังครับ พังเมื่อไหร่ พังเมื่อวานนี้ พังเมื่อวานนี้ สองสามวันมาแล้วล่ะ ความหวังพังที่ชั้นสามชั้นสอง